อันนี้เมจิอายุเท่าไหร่ครับ
13 จะ 14
13 14เรียนที่ไหนฮะ
โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม
บ้านม่วงพิทยาคมครับจังหวัดสกลนครนี่แหละ
มีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
เสิร์ชครับโสดก็เดี๋ยวขึ้นเฟซให้นี่อันนี้คือเฟซ
1 2 3
อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังในการถ่ายบักเงินนะครับ นู่นเหมือนกันอยู่นู่น โอ้ลมแรงนะครับตอนนี้ผมก็เอาเครื่องบินส่วนตัวมาล่อนเล่นนะ
เขาเรียกว่าโดน
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize.
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเก้
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับคลิปนี้ก็พบกับผม Darkeyes วันนี้ก็จะพาน้องเมจิจากช่อง อีสานเอคโค่ไปถ่ายรูปรถนะครับนี่ก็เอาบักเงินไปถ่ายนะทรงเชงนี่ก็มีนางแบบมาด้วยนี่ ก็สวัสดีทุกคนหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเมจินะคะ Facebook เมจิเมจิภาษาอังกฤษค่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้นี่ ฝั่งนี้โอเคก็ไปติดตามน้องเขาด้วยนะโอเควันนี้ก็นี่แหละเอาบักเงินไปถ่ายอยู่สะพานนะครับก็ไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนะ มาถ่ายรูปที่ สะพานอะไรนะสะพานสงครามบ้านพรเจริญบ้านโนนนู่นแหละก็เป็นทางใหม่นะครับก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูก็บังเงินมาถ่ายนะกับน้องเมจิจากช่องอีสานเอโคแล้วก็ช่อง Darkeyes Channel โอเคก็ไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนะนี่ก็เป็นบรรยากาศของทาง วันนี้ก็มาถ่ายรูปนะครับรูปอยู่สะพานสงคราม ทางไปพรเจริญนะ
เอาเปิดหูเปิดหู อ๋อ
แอคหน่อย
นั่นแหละนั่นแหละจะได้เห็นข้างหนึ่ง
นี่ นี่คือตากล้องนะครับ
ว่างยกล้อด้วย
ยกล้อได้
ถ่ายแล้วนะ1 2สวยสวยสวย
Yeah, Let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a
วันนี้ก็มีโดรนมานะจากช่องอีสานเอคโค่นะครับ นี่อุปกรณ์เพียบนะก็ฝากไปติดตามช่องพี่เขาด้วยนะนี่กำลังสร้างนะครับกำลังสร้างก็ไปดูกัน มาดูกันว่ามุมสูงๆจะเป็นยังไงนะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ลมแรงนะครับตอนนี้ผมก็เอาเครื่องบินส่วนตัวมาล่อนเล่นนะ
เขาเรียกว่าโดน
นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้จัดทำในวันนี้นะ อุปกรณ์ของช่องอีสานไอโคนะก็มาดูอุปกรณ์ทั้งหมด ว่าใช้อะไรบ้างในการถ่ายในวันนี้
อันนี้เป็นเลนส์ที่เราใช้ถ่ายนางแบบน้องเมจิยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอเคนะครับ ก็เป็นเลนส์ โซนี่นะครับ FE 70 200 f 2.8 G Master นะตัวนี้ น่าจะแพงที่สุดแล้วนะเลย
อัน นี้จัดมาเท่าไหร่ครับตัวนี้
999
999 99นี่คือ
99,000
90,000นะครับ
100,000ทอน10 บาทนะครับตัวนี้
ก็แพงมากนะตัวเนี้ย
ข้ามไปตรงกล้องเลยนะ
นี่
ตัวนี้เป็นA7R Mark III นะ ตัวนี้ติดอยู่กับเลนส์มุมกว้างนะ 16 35 เลนส์ไซส์เนาะแล้วก็ ไมค์ก็เป็นของ Saramonic BeLink 500 เนาะ อันนี้เป็นกันสั่น gimbal เป็น Zhiyun Weebill S นะครับ
เอ้ยก่อนอื่นก็ไอราคาเท่าไหร่ครับกล้อง
กล้องเหรอ
ใช่
ตอนซื้อก็แสนกว่าบาทเนาะ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 6-7 หมื่น
ใช่ตอนนี้ก็ลดแล้วมันออกมานานแล้วเนาะ
6-7 หมื่น แล้วก็เลนก็จะอยู่ มือหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณ40,000กว่าบาท มือสองก็จะน่าจะ มือสองน่าจะ25,000อะไรประมาณนี้แหละ
แล้วก็ที่จับ เนี่ย
ไม้กันสั่นก็ ตอนซื้อมันก็13,000
แล้วไอ้นี่แหละไอ้ไม้เนี่ย
อ๋อ BeLink 500ก็ประมาณ7-8 พัน
ต่อมาเป็นโดรน
สมมติ แล้วก็เป็นโดรนที่ใช้บินวันนี้เนาะก็เป็นDJI Mavic Air 2 เนาะ ราคา combo ก็ประมาณ 35,000 ก็น้องๆคนไหนเห็นแล้วโอ้สวยจังแล้วชอบอยากซื้อมาลองใช้ก็มาปรึกษาได้เนาะช่องอีสานเอคโค่นะหรือจะ
Darkeyes นะครับก็อย่างที่เห็นในคลิปนะว่าภาพเป็นยังไงก็สวยไหมก็นี่แหละตัวนี้แหละที่ใช้ถ่ายแล้วก็บินขึ้นนี่อันนี้ก็เป็นรีโมท
ติดต่อ Darkeyes ก็ได้เนาะ
นี่รีโมท
รีโมทคอนโทรล
อันนี้น่าเป็นคลิปแรกนะที่ใช้ถ่ายเพราะเราไม่มีอุปกรณ์นะก็มีแค่เนี่ยกล้องตัวเดียวเนี่ยมือถือเนี่ย แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะก็เป็นนี่ น้องเมจีนะครับนางแบบของเรา
ตอนนี้หิวน้ำ
ไหนลองแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัว
นี่
น้องเมจิยังไม่แนะนำตัว
อันนี้ก็เป็นน้องเมจีนะครับเป็นน้อง อันนี้ก็เป็นลูกน้าแหละก็เป็นน้องใช่อันนี้เมจิอายุเท่าไหร่ครับ
13 14
13 14เรียนที่ไหนฮะ
โรงเรียนวัดม่วงวิทยาคม
บ้านม่วงพิทยาคมครับจังหวัดสกลนครนี่แหละ
มีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
โสดครับโสดก็เดี๋ยวขึ้นเฟซให้นี่อันนี้คือเฟซน้อง ตรงนี้โอเค
ไม่ถ้าอยากได้วาร์ปให้ไปกดติดตามช่องอีสานเอโคเนาะ
ใช่เพราะว่าน้องเขาเป็นแบบ นางแบบของช่องซานไนโค
อันนี้ก็เป็นตากล้องมาถ่ายให้
แต่กล้องหลงทางมาจากไหนไม่รู้
แต่ก็หลงทางครับ
เปิดหน้าหน่อยเผื่อมีคนสนใจตากล้อง
เราจะไม่เปิดทางไปดูคลิปเองนะครับ
ในช่องอีสานเอโคใครอยากรู้ว่าตากล้องหน้าตาหล่อไหมไปดูในช่องอีสานเอโค
อย่าลืม ด้านบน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 
ลืมแล้ว
จะทยอยลงคลิปตอนนี้แต่มีแล้วแหละ EP แรกตั้งแต่ EP แรกแล้วแหละ ก็เห็นหน้าเขาแล้ว
ไปดูได้ด้านบนเลย
Subscribe กดกระดิ่ง
อย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะ
อีสานเอโคเดี๋ยวให้ Darkeyes แปะลิงก์
ฝนตกนะ
ใช่
ช่องไว้
ลิงก์อยู่นี่เลย
description เนาะ
อันนี้ก็เป็นน้องครับอันนี้ก็เป็นพี่ก็เป็น พี่น้องกันแหละก็ฝากติดตามด้วย
คือ ทุกคนที่นี้เป็นพี่น้องกันหมดเลยญาติหมด
ใช่ นั่นแหละก็ นี่แหละอุปกรณ์เยอะแยะเลย ตอนนี้ถ้าใครก็กำลังคิดนะว่าจะจัดสักตัวไหมมันก็ราคาก็นั่นแหละอย่างที่เห็น
จะโดเนทมาได้
สูงมากราคา
ใครที่อยากให้ Darkeyes ซื้อก็อุดหนุนเยอะ
ครับก็
ต้องบอกอย่างนี้
ๆจะมีผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆ
ใครอยากได้ ก็ เร็วๆนี้ครับผมก็ได้ทำการทำเสื้อใช่ก็รอติดตามเสื้อ Darkeyes นะครับถ้าใครแบบเป็น FC แบบตัวยงเลยก็รอติดตามก็ออกแบบไปแล้วตอนนี้ก็สั่งทำอยู่ประมาณไม่เยอะหรอก
จองแล้วจองแล้วจองเลย
จองแล้วนะ
จองเลยเนี่ย
จองแล้วเหรอ
ตัวแรกให้น้องเมจิด้วย
นี่
อย่าลืมให้น้องเมจิด้วยนะ
ได้รอชม
ให้พี่ด้วยให้พี่ด้วย
แบบคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยสำหรับใครที่แบบอยากให้เอาสาวๆสวยๆอย่างนี้มาถ่ายคลิปด้วยนะก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวไป ลงให้เรื่อยๆนะครับวันนี้ก็มาถ่ายรูปที่ สะพานสงครามทางไปวันเจริญนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากติดตามช่อง Darkeyes ด้วยครับแล้วก็วันนี้ก็มี ทีมงานจากช่องอีสานไอโคนี่น้องเมจิแล้วก็ตากล้องแล้วก็ภาพสวยๆจาก ช่องอีสานไอโคนะครับก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็ฝากไปติดตามช่องพี่ๆเขาด้วยก็จะใครอยากรู้ภาพสวยๆมาจากไหนนะก็ไปดูได้ที่ช่องนั่นแหละ โอเคก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับไปแล้ว